สาธุสุขธรรมสวัสดีทุกท่าน ก็พบกันในยามเย็น เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ตรงนะสัญญาณระฆังจากทางวัดสะเหลานาก๊อก ให้สัญญาณเวลา ห้าโมงเย็น สิบเจ็ดนาฬิกา เพื่อเป็นการบอกซ้ำย้ำเตือนบอกซ้ำย้ำชัด ให้นะ ท่านผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเร่งเพียรพยายาม ที่จะ ทำคุณงามความดีถวายเป็นพุทธบูชาฝึกหัดดัดตน ดังศาสนสุภาษิตว่าทันโตเศรษโธมนุสเสสุ ในหมู่ชนทั้งหลายบุคคลที่ฝึกและดีแล้วชื่อว่าเป็นผู้ประเสริฐที่สุด ดังนั้นถึงการถึงเวลาสัญญาณระฆัง บอกให้ อนันตสัญญาณ เพื่อที่จะให้พระคุณเจ้า ที่อยู่ในวัดสะเหลานาก๊อก นะ ได้นุ่งสบงทรงจีวรเพื่อขึ้นสู่โบสถ์ จะได้ทำวัดสวดมนต์เย็นทำวัดสวดมนต์ เข้าเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สรรเสริญคุณพระธรรมสรรเสริญคุณพระสงฆ์ น้อมเอาใจมาใส่จิตใส่ใจ น้อมเอาธรรมมาใส่จิตใส่ใจเพื่อให้ใจของเรานั้นรู้ตื่นเบิกบาน มีความสงบสุขมีความ สันติภายในจิตใจระงบสงบ สงบระงับกิเลส ทำกิเลสที่มีอยู่ให้เบาบางให้จางไปในที่สุด ด้วยการปฏิบัติตามหลักขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากัน หนึ่งในนั้นนะคือกิจวัตรสิบอย่างหนึ่งในหนึ่งในกิจวัตรสิบอย่างก็คือการทำวัดสวดมนต์ ก็คือการ ทำหน้าที่และก็การเปรียบเสมือนเป็นการเข้าเฝ้า องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและก็ได้เจริญสมณธรรม อันเป็นธรรมอันงาม ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานะทุกท่านทุกคน ดังนั้นก็ขอเจริญพรญาติโยม ที่มีโอกาส มีเวลาเสียสละ ภารกิจหน้าที่การงานได้มาทำวัดสวดมนต์ ทำหน้าที่ของชาวพุทธ ทำหน้าที่ของพุทธบริษัทนั่นก็คือ หน้าที่ของพุทธบริษัทกระทำบุญ คุณพระศาสนา มันสำรวจความก้าวหน้าเป็นอุบาสกอุบาสิกาชั้นนำนะก็ ก็ทำบุญเราก็ทำบุญตามหลัก ของพุทธศาสนาก็คือ บุญกิริยาวัตถุสามบุญกิริยาวัตถุสิบ ทานก็ให้ศีลก็รักษา ภาวนาก็เจริญนะทุกท่านทุกคน แล้วก็เป็นการ เป็นหนทางแห่งการทำดีเพื่อ ขจัดความตระหนี่ ความเห็นตัวแก่ความเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้ของตัวเองและก็การแบ่งปันเจือจาน ทุนทรัพย์ปัจจัยที่พอจะมีให้กับคนทั้งโลก ผู้ที่อดอยากทุกข์ยากได้อิ่มหนำสำราญ แล้วก็ให้พ่อแม่ให้ครูบาอาจารย์ให้พระภิกษุสงฆ์นั้นก็เพื่อยกย่องเคารพบูชา เคารพบูชา ให้พ่อแม่ก็เพื่อบูชาคุณที่ท่านให้ เราได้กำเนิดเกิดมาบูชาครูบาอาจารย์ก็คือท่านให้วิชาความรู้ บูชาพระสงฆ์ก็คือผู้ที่สละแล้ว จากชีวิตฆราวาสมาบำเพ็ญสมณธรรม ดำเนินตามอริยมรรคขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อมุ่งต่อการตัดกิเลสเฉทประหาร ห่างไกลจากอาสวะกิเลสทั้งมวลและก็เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณ ของเราท่านทั้งหลาย ดังนั้นแล้วโอกาส ดีโอกาสทอง โอกาสแห่งบุญแห่งกุศล มาถึงท่านแล้วนะเราทำได้ตอนที่มีเรา ตอนที่เราท่านทั้งหลายนั้นมีชีวิตมีลมหายใจ เราจงทำความดีทำบุญทำกุศล สร้างสิ่งดีสร้างกุศลผลบุญให้กับชีวิตสร้างสิ่งดีให้กับชีวิตของเราท่านทั้งหลาย บุญนั้นนะใครทำใครได้ ใครใช้ใคร เก่ง ดังนั้นก็โอกาสแห่งบุญแห่งกุศล แห่งการทำดี แล้วก็คือการทำวัดสวดมนต์นั่งสมาธิเจริญภาวนา อันนี้ก็เป็นบุญเป็นกุศลอย่างยิ่งฉะนั้นแล้ว ก็ขอเจริญพรนะญาติโยม ผู้มีจิตเป็นบุญเป็นกุศลทุกท่าน นะทำหน้าที่ของตัวเองให้สมบูรณ์ ทำบุญให้กับตัวเอง ทำบุญให้กับตัวเองก็คือคิดดีทำดี มีชีวิตที่ดีตามหลักศีลหลักธรรม ไม่เบียดเบียนไม่ ลักขโมยไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูด ปดไม่ดื่มสุราและเมรัยก็ชีวิตของเราก็จะมีความสุข มีความเจริญในชีวิตนะเราทั้งหลาย อันนั้นก็คือสิ่งที่ดีสิ่งที่มีอยู่ ที่ที่บ่มเพาะหล่อเลี้ยงใจของเราทั้งหลายนั้นคือ บุญกุศลคุณงามความดีที่เราได้ สั่งสมอบรมดีแล้วจะเป็นเสบียงเป็นทาง เป็นบุญให้เรานั้นได้ มีความสุขสันดานทั้งในโลกนี้และก็มีความ มีความสุขสบายใจอบอุ่นใจเมื่อเราได้ละจากโลกนี้ไปแล้ว บุญจะเป็นเพื่อนแท้ของเรา ที่จะนำเราให้ไปสู่สุคติ สู่ภพภูมิที่ดีนะท่านทั้งหลาย ดังนั้นในส่วนนี้ก็ขอเจริญพรนะ ทุกท่านทุกคนนะได้ทำความดี สร้างสิ่งดีที่มีประโยชน์ นะก็จะเกิดประโยชน์กับเราท่านทั้งหลายเกิดประโยชน์กับสังคมคนดีนะ คนทำดีคนสร้างสิ่งดีจะยืนจะเดินจะนอนจะนั่ง ก็อยู่สบายไม่ต้องหลบไม่ต้องซ่อน ส่วนคนที่ไม่ทำไม่ดีนะก็อยู่อย่างหวาดผวาอยู่อย่างหวาดกลัว กลัวคนอื่นมาทำร้ายกลัวคนอื่นมารังแกกลัวคนอื่นมา จับจองมากระทำย่ำยีหาและและลักเล็กขโมยน้อย หรือฆ่าประทุษร้ายเขาก็อยู่อย่างหลบหลบซ่อนๆกลัวตำรวจมาจับกลัวคู่อริ มาล้างมาผลาญมาฆ่า มาทำร้ายคืนดังนั้น เราก็ควรที่จะทำความดีทำดีทำดีทำดี ชีวิตของเราก็จะมีความสุขมีความเจริญนะในส่วนนี้ก็พบปะกับเราท่านหลายไว้เพียงเท่านี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง YouTube Wat Salaonakok ของเราต่อไปนะก็จะขอขอบคุณและขอบคุณ ไว้ณโอกาสนี้ขอเจริญพร